ต้องตามพี่เขาไปป้าต้น ใช่ใช่ตามพี่ไปต้น
ตรงนี้เดี๋ยวเห็นครับ
ได้คือฟิล์มอยากได้ไหนฟิล์มบอกน้องเลยน้องจะถ่าย แล้วอ่ะ
ว่าสิ
แนวได้ เป็นเราแบบว่าแม่ไม่เข้า ตลาดน้ำอโยธยาใช่ไหมมา เขียนแบบคร่าวๆอ่ะเอาแล้วเขาแต่ว่าพอมาถึงปุ๊บ ถ่ายรูปที่เปิดตัวเสร็จปุ๊บแล้วก็
หนึ่งสอง นะครับ
ถ่ายรูปสิ
หนึ่งสอง โอเค
ได้ค่ะ แม่ ทำไมอ่ะ
แม่เป็นควายว่ายน้ำ
ใช่ไปไง เราจะมาโชว์ไปว่า
ไปไหน
อะไรที่เราถ่ายรูปแล้วก็ตลาดน้ำตอนนี้
โอ้
น้ำค่ะ ตื่นเต้นสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
โทษครับ งานนี้นี่ถ้าเขาโพสต์ลง Facebook ได้เลยไหมครับ หรือว่าให้รอก่อน
ได้จริงๆจริงๆได้ไม่ซีเรียสคือถ้าลง Facebook นะคะได้
ได้ใช่ไหมครับ เขาจะถ่ายด้วย BB แล้วเอาไปลงเว็บเลยว่าน้องทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าอย่างนั้นได้
เว็บด้วยครับ
ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นนะน้ำขอว่าเอาแค่เหมือนถ้าน้ำทำทวิตคือน้ำถ่ายรูปปุ๊บน้ำก็จะเขียนคำสั้นๆแค่ว่าต้นพัชชาพร้อมลุยตลาดน้ำอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบบรรยายเป็นเรื่องราวเลยอ่ะน้ำ
อือฮึ อย่าดีกว่าอ่าฮะ
อย่าดีกว่าเพราะว่าน้ำขายไทยรัฐไปเล่มแรกอะค่ะ
แค่เอาอัปเดตใช่ไหมว่าน้องทำอะไรอยู่พอ
แค่เอา ใช่เหมือนสมมติว่าน้องขายอย่างเงี้ยก็แบบว่าสอง เพื่อนคู่ซี้ช้อปปิ้งกันสุดมันอย่างเงี้ยแคปชั่นได้แต่ว่าน้ำขออนุญาตว่าอย่าเอามาเป็นเรื่องเพราะว่า
Sorry โอเค โอเคขอบคุณครับได้ยินไหมจ๊ะ
ได้ไหม
บอกอาจารย์ด้วยว่าอย่าเขียนเป็นเรื่องยาวๆบอกแค่อัปเดตว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ ฮะ
ว่าเดี๋ยวนะน้ำขออธิบายนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะมีปัญหากับสื่อเดี๋ยวกลายเป็นสื่อ
เขาอุตส่าห์ exclusive ใช่ไหม
แล้วเขาก็ใช่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไม่ลงให้ AF อีกเลย
อะไร ไทยรัฐ
ใครตามทวิตใครของลูกเจมเนี่ยถ้าตามทวิตเตอร์ของน้องตามที่น้ำได้เลยนะคะเพราะว่าน้ำ ไม่ใช่แพนด้าที่ของน้องสหพร
อ๋อที่พี่นัทคุยด้วยใช่ไหม
ของเล่นเลยเฮ้ยโดนสุดอันเนี้ย ขอโทษนะคะ ฟิล์มตามเก็บได้เรื่อยๆเลยนะลูกได้ ใช่ เรา ถือแอปเนี้ย หยุด ล่มมันเราถ่ายไหม
เข้าไปในร้านหน่อยไหม
ได้
สองคนเลย
ต้องหลบคนนิดนึงจ้า
มาแล้วเหมือนพัชชาแบบเดิน
ทั้งหมด
ได้
แต่มีโซนอาหารอยู่ด้านใน
ให้คน ไปกัน
แอบถ่าย
เฮ้ยพัดมีเสื้อนี้กำลังอินเทรนด์เลยตัวเองทำแกล้งแบบว่า
เฮ้ย
เออตัวเองแกล้งเราเป็นชี้อะไรอย่างเงี้ย
แทน
เออแกล้งทำเป็นชี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งสอง
ก็พัดเล่นอันเนี้ยถือเล่นเหมือนแบบ ลูกอมอ่ะนึกออกป่ะ
ไม่เอาไอ้นี่
ไหน
ปิ่นโตวันหลังแม่ทำข้าวใส่ให้
หนึ่งสอง
ไหน ขอบใจนะเหมือนตอนเด็กๆเลยอ่ะ เด็กๆเล่นแบบเนี้ยเคยเล่นไหมลูก
ปาบ
พัด
รู้สึกชอบนะครับแม่
พัด พัชามองกล้องเลยครับ
ขอยืมถ่ายหน่อยพัดตัวเองเล่นแบบนี้ เล่นไม่ใช่เป็นแก๊ปเว้ยเล่นเหมือนเล่นกับน้องอ่ะ เอออันนี้ดีกว่าอันนั้นมันมีหออันนี้เหมือนเล่นแล้วแบบเหมือนจะแทงแอคท่าแทงก้อนเหมือนแบบว่าแอค
เออแข่งกันตรงนี้
หันหลังมา
แข่งกันนี้พี่เอาหุ่นยนต์เป็นโฟกาวครับ
เออไป3 เมตรนะคะค่ะ
หันหลังมาหันหลังไป
ไม่
หน้า
ทำเล่นเหมือนล็อกอะไรอย่างเงี้ย
ล็อกคอล็อกคอ
อะไรอย่างเงี้ยเออเล่นหนีได้
หนึ่งสอง อีกทีนึงครับ
หน้าเหมือนเราอ่ะ
หนึ่งสอง
น่ารักน่ารัก
แล้วมาไงเนี่ยอันเนี้ย
เอานี่อ่ะ
พี่ทำเขาพังวะเนี่ย
หน้าเหมือนเราเลย
ไปร้านต่อไปขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ซื้อแล้ว
แล้วตกลงหาเจอ
ซื้อมาเก็บไปเล่นนะ
ไหน
เล่นเป็นเหรอค้ำๆหน่อยแล้วก็ตาโตๆเออ ชื่อเจ๊
อยากเลย
ยืนกดเอ้า
อุ้ย
ปภาวลิน
แต่ว่ามันเขียนว่า
เออ
มีแมงวันก่อน
ปภาวลิน ออกมาแล้วเหรอ
ซื้อแล้วเราพับใส่เข่งได้นะคะ
เหรอ
ไปสิ
เพื่อจำชื่อไว้ปภาวลิน อะไรนามสกุลเราไงนามสกุลเราอ่ะ นามสกุลเจ้าคุณปู่
เพราะว่ามันเป็นแบบแล้วว่า เสื้อว่าเรา
หลานแล้วสีอะไรวะมีสีเขียว
ได้แล้วแต่ต้นเอาตัวนึง
ไม่ทันอ่ะ
เออแต่ขโมย
เออหลานคนนี้ไม่ค่อยใส่ใจสนใจแต่หลานผู้ชาย
ไปเลยลูกไม่เป็นไรค่ะ
หลานผู้หญิงไม่ค่อยสน
เอาไปเลย
ใช่ แต่หน้าเหมือนเราจริงๆนะ
สอง
เห็นแล้วแต่ตอนนี้น่ารักมาก
สอง
มาอันนี้กล้องนี้
โอ้โหน่ารัก
กล้องอันนี้ลูก เสื้อที่ไม่เห็น ตามเออ หนึ่ง สอง
ร้านสวยนะครับพี่
ขอบคุณนะคะ อ้าวค่ะ ตามนะ แอนสมัครก่อน ไม่ใช่ พี่เอง
ครับ
พี่เอง เสี่ยงชีวิตเสี่ยงเลิกทำได้ป่ะอาชีพนี้
ไม่เป็นไรตอนที่เปลี่ยนกล้องขึ้นไปช่วยรับไปด้วย
ตกไประวังนะครับ น้ำมันสกปรกครับ
ไม่ได้ห่วงตกน้ำ ระวังนะพี่ ระวังนะคะ ค่ะถ้าร่วงก็ติดด้วยนะคะ3 เมตรนะคะพี่ต้องขาไม่เป็นไร3 เมตรโถ
แต่ว่าอยู่ข้างในแล้วกันครับ
ภาพมืดปะ
เดี๋ยวนั้นครับไอ้ต้นกับ หนึ่งสอง ทีนึงนะครับนิ่งๆนะช้าหนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับ ของเก่า
น่ากลัวจัง
เอาผม
ขาจับขาจับเฮ้ยเหมาะกับเรามาก
เห็นไหมมาครับ
ภาพนี้ไม่ต้องเอาก็ได้พี่ไม่ลงให้นะ
หนึ่งสอง โอเคเอาใหม่นะคะอีกทีหนึ่งหนึ่งสอง สาม
เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยได้เข้าได้ออกไม่ได้
ทุเรศ
ไม่ได้
โดดโดดทำท่าโดดเลย
ทำท่าแบบนี้
ทำท่าแบบอย่างเงี้ย
หนึ่งสอง ทีนึงครับหนึ่งสอง ไม่ได้
เป็นอย่างเงี้ย
ขอที่ล่างง่ายกว่าไหม
ลงข้างล่าง
หมดเขต
เดี๋ยวพอเดินเหยียบจะมีร้านค้านั้นเดินในระวังเหยียบได้มีข้าวแบบ ซื้อของอะไร
ใส่ให้พัดใส่ให้พัด
เรามีโบสิ ไม่เอาเล่นพี่ต้นเล่นใส่หัวพัดได้ป่ะ
ต้นอย่าหยิบใส่หัวพัดชา
ใส่หัวพัดชาให้
หนึ่งสอง พระจาของเราก็ได้หนึ่งสอง
สวย
สายไฟอาจมีคนตายได้
กระเป๋าตังค์วันละขีดตัว
ไม่เอากระเป๋าตังค์มาเอาเงินไป
ลืมไปสักพักเดี๋ยวต้องวิ่งมาคืน เพราะไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ย
ตอนลงไปนั่งแบบนั่งสั่งครับนั่งสั่งนั่งแบบนั่งยองหันหน้าเฉียงๆทางที่นะ
เดินเลยเดินเลย
นะ
ของก็จริง
หนึ่งสอง ทีนะครับ
ก้อนมาตังค์ที่เท่าไหร่บอก
สอง เดี๋ยวตอนที่เขายื่นแก้วมาต้นก็มองกล้องหน่อยนะครับจับแล้วมอง
เสียงอะไร
เดือน10 ปี
ไปพี่เอาปะ
เอามา เอาเงินที่นี่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง พี่ขยับเข้ามาถ่ายคู่กันนะครับ หนึ่งสอง
เดี๋ยวเท่าไหร่อันนั้นน่ะ
ขอบคุณครับ
แค่จะป้อนพี่ไปแล้วเนี่ย
พัชชาถ่ายรูปตอนรับไอติมหน่อย
มาพระชาซื้อไอติมไปแล้วเหรอ
เริ่มต้นใหม่ ไม่เจ็บ
ก็ยังกินอยู่ทุกอย่างไม่ได้คนเยอะ ข้างในไม่ได้คน แต่อย่างไม่ใช่หน่อยพอ
บิวเอาป่ะบิวอะไรป่ะ แม่เป็นไร
มีนะครับแต่ไม่ซ้ำกัน
สองคนเอาตังค์ให้ ลุกไม่ได้ ให้ยืน
หนทางอีกยาวไกล
เฮ้ยให้ยืนคู่กันแล้วเหมือนกับแบบไอ้พัชชาเหมือนจะ
สลับกัน
ยัดไข่เข้าปากก็ ไหนวะ
หนึ่งสอง สอง ยิ้มมา
กลับมา
หนึ่งสอง โอเคครับ ต่อ
ช่วยน่ารัก
อ๋อแม่ลูก มาโดนเหมือนพี่น้ำใช่ไหม โดนจนได้พี่บอกระวังหัวประมาณ5 นาที ได้เลย ใจเช็ดได้ไหมคะอร่อยนะคะ
อยู่ไปร้อนๆเนี่ย
แล้วเหรอ ทั้งโลกมาทั้งโลกอ้าวเที่ยวกันเองว่างั้นหนึ่ง สอง ร้อนไหม